สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ ค่ะวันนี้พัดจะพามารีวิวรถกระบะ 4 ประตูนะคะ Toyota Revo นะคะ Prerunner นะคะค่ะ 2.4 E Plus นะคะค่ะทะเบียน 8กไก่วแหวน 1918 นะคะ กรุงเทพมหานครคันนี้เลยค่ะ ค่ะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สีขาวปี 2019 ค่ะคุณลูกค้า เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เลขไมล์ใช้น้อยมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ 70,000 กิโลเมตรนะคะ ค่ะ โดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ 650,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาดูรอบคันกันนะคะ ว่าเจ้าคันนี้จะสวยงามแค่ไหนนะคะ ค่ะ อันดับแรกมาดูในส่วนของกระจังด้านหน้าตัวรถนะคะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะ โลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กรอบนะคะจะเป็นโครเมียมตัดดำแบบนี้เลยนะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกด้านนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะค่ะไฟของเขานะคะเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แท้ 100% เลยค่ะ ค่ะไม่มีรอยแตกลายงานใดๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็เหลี่ยมสารตัวรถนะคะยังคงชัดเจนนะคะคุณลูกค้าคะค่ะสีสวยมากๆเลยนะคะ ค่ะสีตัวรถนะคะบอดี้รถนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแก้มบุ๋มลักยิ้มใดๆเลยนะคะ ค่ะ ด้านท้ายตัวรถนะคะจะเป็น Prerunner นะคะ ยกสูงนะคะค่ะสัญลักษณ์นะคะมาพร้อมกับกันชนด้านท้ายนะคะ ค่ะ ด้านท้ายตัวรถนะคะจะมีในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะค่ะมือเปิดฝาท้ายนะคะจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะค่ะโลโก้ Toyota นะคะ Hilux ตัว E นะคะค่ะยังคงชัดเจนนะคะครบทุกตัวอักษรเลยนะคะคุณลูกค้า Hilux Revo นะคะ ค่ะไฟท้ายของเขานะคะกรอบยังคงชัดเจนนะคะ เป็นไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานรถ Toyota เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกด้านหลังนะคะ เป็นกระจกเดิมๆเลยนะคะ มาพร้อมกับลายฝ้าให้ด้วยนะคะค่ะ กระจกทั้ง4บานยังคงเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคุณลูกค้ากระจกเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนเลยนะคะ ยังคงเป็นกระจกเดิมๆอยู่เลยเนาะค่ะแล้วก็ในส่วนของมือจับของเขานะคะ เป็นในส่วนของโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวบอดี้รถสีขาวนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของค่ะกระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมตัดดำนะคะค่ะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็รถนะคะยังมีในส่วนของคิ้วกันสาดให้นะคะ ทั้ง4บานเลยค่ะ ค่ะมาดูในส่วนของห้องโดยสารกันนะคะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะห้องโดยสารนะคะค่ะมาดูในส่วนของส่วนแรกเลยนะคะค่ะแผงประตูฝั่งคนขับนะคะสามารถ วางสิ่งของได้วางแก้วน้ำได้นะคะแล้วก็ ในส่วนของการควบคุมนะคะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นพับเก็บกระจกข้างนะคะเปิดปิดกระจกนะคะทั้ง4บานนะคะ ค่ะ มีในส่วนของระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะคะตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะแบบนี้เลยนะคะค่ะ ค่ะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะค่ะเบาะของเขานะคะไม่มีในส่วนของค่ะ ฉีกขาดใดๆเลยนะคะสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยของเขานะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคุณลูกค้าหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าคันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ จอของเขานะคะค่ะจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ USB นะคะต่อบลูทูธได้เลยนะคะค่ะก็สามารถควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะค่ะแต่ว่าในส่วนของแอร์นะคะระบบปรับอากาศของเขายังคงเป็นแบบแมนนวลนั่นเองค่ะ ค่ะมาต่อด้วยในส่วนของเกียร์นะคะเกียร์ของเขาเป็นเกียร์แมนนวลหรือว่าเกียร์กระปุกนะคะคุณลูกค้าค่ะ6เกียร์นะคะตรงนี้6 speed เลยนะคะมีโหมด Eco Mode ให้นะคะแล้วก็ Power Mode ให้ด้วยนะคะค่ะสามารถวางแก้วน้ำได้1ที่นะคะค่ะที่พักแขนก็สามารถวางสิ่งของได้นะคะคุณลูกค้าค่ะเบาะของเขานะคะยังใหม่ๆอยู่เลยไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะก็จะเป็นสีดำนะคะด้านในจะเป็นสีดำนะคะคุมโทนสีดำนะคะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะ จะเป็นในส่วนของที่เก็บเอกสารนะคะช่องเก็บเอกสารนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของที่บังแดดนะคะยังคงสมบูรณ์นะคะค่ะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ค่ะมันจะเป็นกล่องที่เก็บแว่นตานะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของ ไฟปรับไฟส่องสว่างนะคะบนหลังคาของเขานะคะไม่มีรอยเจิมใดๆนะคะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะไม่มีรอยเปื้อนนะคะ ค่ะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ค่ะกว้างขวางมากเลยนะคะค่ะไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะว่ากว้างขวางแค่ไหนนะคะมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของด้านหลังก็ยังคงเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะถ้าหากว่าไม่มีใครนั่งนะคะเราก็เอาลงมาวางเป็นที่พักแขนวางแก้วน้ำได้นะคะ คุณลูกค้าถ้าหากว่ามีผู้โดยสารนะคะ3ท่านนะคะ ก็สามารถดันขึ้นไปนะคะ นั่งได้นะคะ ตรงนี้กว้างขวางมากเลิศมากเลยนะคะ ค่ะมีช่องที่เก็บ สัมภาระให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มีที่ห้อยสัมภาระนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัมเลยนะคะ คุณลูกค้ากว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็ติดต่อพัดเพชรยนต์เข้ามาได้เลย มาดูรถตัวจริงหรือว่าเทสไดได้นะคะค่ะเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เป็นสำนักงานใหญ่ของร้านเพชรยนต์ลาวนะคะ สาขาที่ 2 จะอยู่ที่เสรีไทย 95 นั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้นะคะ ของเรานะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ค่ะ มีทดลองขับ 90 วันนะคะ ขับปีนี้ผ่อนปีหน้าได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถกับร้านเพชรยนต์เราได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะ อาชีพใดก็สามารถออกรถกับทางร้านเราได้เลย ติดต่อพัดเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะแปะเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Toyota นะคะ Prerunner นะคะ 4 ประตู 2.4 E Plus นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สีขาว รถปี 2019 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เลขไมล์ใช้น้อยมากๆเลย 70,000 กิโลโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 650,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ช้าหมดอดเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ คุณลูกค้า ค่ะ รถคันนี้จะมีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ ยังไงพัดก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ ว่าต่อไปพัดจะพาไปรีวิวรถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ